พลุสะพานพุทธนะครับ พลุวันพ่อ สะพานพุทธ ตรงงานวิจิตรเจ้าพระยานะครับ วันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาจะมีการจุดพลุครับ นะครับ สวยงามมาก ให้ชมกันไปยาวๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับการ แสดงพลุนะครับ วันที่ห้าธันวา วันพ่อนะครับปกติ งานวิจิตรเจ้าพระยานี่จะมี การแสดงบินโดรนนะครับแล้วก็การแสดงแสงสีมีทุกวันนะครับมีไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับ สองห้าหกแปด แต่วันนี้วันพ่อพิเศษนะครับมีการจุดพลุ ส่วนการแสดงปกติวันธรรมดาเนี่ยจะมีการแสดงแสงสีหลายๆจุดนะครับในงานวิจิตรเจ้าพระยานะครับ การแสดงบินโดรนนี้จะมีวันศุกร์ กับวันเสาร์นะครับ มีไปเรื่อยๆครับถึงวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมเลย ใครสะดวกก็มาชมกันได้ ปีนี้งดการจุดพลุนะครับเนื่องจากมีงานถวายความไว้อาลัย สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ แต่วันนี้วันที่ห้าธันวานี้ นัดพิเศษครับมีการแสดงพลุให้ชม